Something's got a hold on me here.
เอาเครื่องดื่มให้ทุกคน
Said, oh, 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 oh. Something's got a hold on me here.
ครอบครัวเราเลือกไม่ได้ว่าใครจะเป็นญาติเราแต่จงรักทุกคนที่อยู่กับเรา
ฉันรู้ว่าวันนี้จะมาถึง
ได้แน่
หนูว่าไม่ได้แล้ว
ฉันกันมันไว้ได้หลายปี
ชาลีขึ้นมาโดดด้วยกัน
ไอ้บ้านั่นไม่เคยยอมแพ้เลย มันไม่ยอมหยุดจนกว่างานจะสำเร็จ ความตายกำลังตามล่าครอบครัวของเรา
I said, oh, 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 oh,
คุณยายจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
หลายปีก่อนยายมองเห็นภาพอนาคตข้างหน้า และเห็นว่าความตายกำลังจะทำอะไร คืนนั้นยายช่วยไปหลายชีวิต
ทุกคนต้องออกจากฟลอร์เต้นรำเดี๋ยวนี้เลย
ชีวิตที่ไม่ควรจะได้รับการช่วย ความตายไม่ชอบให้เราไปทำลายแผนของมัน สมุดเล่มนี้มีทุกอย่างที่หนูต้องรู้เพื่อปกป้องครอบครัวของเรา
ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่คุณยาย ความตายกำลังมาฆ่าเรา เพราะเราไม่ควรมีชีวิตตั้งแต่แรก
มีเพียงการโอบรับความตาย มันจึงจะผ่านเจ้าไป
ความตายอาจจะไม่ได้มาตามล่าครอบครัวเราก็ได้ <laughs> เพราะมันเป็นเรื่องบ้าชิบ
โชคดีนะ